สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับ ซึ่งจะเป็นรายการที่ทำนายเกี่ยวกับดวงชะตาของพี่ๆนะครับ จะทำนอกเหนือมาจากรายการฮวงจุ้ยหรือรายการผีนะครับผม ซึ่งอาจารย์นะครับจะใช้ไพ่เศียร108หรือไพ่หัวโขนนะครับในการพยากรณ์ดวงชะตาของพี่ๆนะครับ ซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นผู้จดลิขสิทธิ์ เป็นผู้ทำคนแรกในไทยเลยนะครับ นอกเหนือไปกว่านี้การดูพยากรณ์รายปีเนี่ยเราก็จะเปิดไพ่ทั้งหมดนะครับ3ใบนะครับซึ่ง
อืม
ถ้าเป็นการพยากรณ์โดยรายเดือนเนี่ยอาจารย์ก็จะเปิดเป็นไพ่ทั้งหมด5ใบนะครับผม
อืมใช่ 5 ใบ ใช่ ใช้3สำรับเลย อันนี้ใช้สำรับแบบเขาเรียกสำรับใหญ่อ่ะ
ครับผม ครับ
อืม
และส่วนหนึ่งนะครับอาจารย์ก็จะได้มาจากกรรมฐานหรือการปฏิบัติด้วยนะครับจึงมาเป็นที่มาของคำว่าจักษุทิพย์นะครับผมเอาจริงๆคำนี้ก็เป็นความหมายตรงตัวเลยนะครับอาจารย์
ค่ะอืมค่ะ อืมใช่ เป็นแบบ เป็นคำที่ องค์พ่อคนนี้ให้มา
ใช่ครับ
<laughs> ดูตาไพ่สิ
ครับผม
สังเกตดีๆก็จะรู้เลยว่าเป็นตาของใคร <laughs> ขององค์ไหน
ครับ
ตอนวาดออกมาวาด อันเนี้ยวาดเองนะทั้งที่เป็นคนที่วาดรูปไม่เป็นวาดรูปไม่เก่ง แต่สามารถวาดออกมาได้แบบนี้
ครับ
ไม่ได้เรียนศิลปะไม่ได้อะไรมาเลยทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่ว่าวาดแล้วก็แรงเงาออกมาได้เป็นแบบนี้
ครับ
แต่เศียรเนี่ยทำเองทำได้ แต่ถ้าเป็นวาดรูป
ไม่ได้
ตกชัดๆเลยวาดได้เป็นอย่างเดียวคือรูปดอกไม้
<laughs> ครับ
ลูกจะชอบวาดแรงเงารูปดอกไม้มาก แต่
มันก็เป็นเรื่องที่แปลกพ่ออาจจะจับมือทำก็ได้นะครับอาจารย์
ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เขียนไว้ให้เลย
ครับ ครับ
เขียนไว้ให้เลยว่าจะต้องใช้ชื่อนี้เท่านั้นห้ามเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
มันก็เลยเป็นที่มา ที่จะต้องใช้ตาพ่อตลอดไม่มีการแบบว่าเปลี่ยน
เปลี่ยนนะครับ
ใช่ไม่สามารถเลย
ทีนี้ก็จะเป็นดวงของชาวลัคนาราศีอะไรครับอาจารย์
กันเนาะ
เป็นคิวของกันละ
ถ้าจำไม่ผิดนะกันนะ <laughs>
ในปี 2567 นี้นะครับผมเป็นการพยากรณ์แบบรายปีนะครับ
ก็เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ
ในระหว่างนี้นะครับพี่ๆท่านไหนที่กำลังประสบพบเจอกับปัญหาอะไรหรือต้องการทางออกให้กับชีวิตหรือมีคำถามอะไรในใจก็สามารถอธิษฐานในระหว่างที่อาจารย์สับไพ่ขอพรนะครับ ขอให้ท่านพบเจอกับทางออกและนำไปปรับใช้เป็นวิธี ได้สูงที่สุดนะครับ อาจารย์ครับทีนี้ได้ไพ่เศียร108อะไรบ้างครับคราวนี้
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วครับ
ดูจากเศียรแล้วเหนื่อยเลย
<laughs> ยังไงครับอาจารย์
ก็คือเศียรทั้ง5เนี่ยนะที่อาจารย์เลือกขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ
อันเนี้ยตั้งจิตอธิษฐานเลือกของปี67นะคะขอครูบาอาจารย์ว่าปี67จะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นเมนกลางนะคุณจะได้เศียรขององค์พระศิวะกับองค์พระนารายณ์นะคู่กันเป็นปางอาถรรพ์นรีศวรนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้พระพิฆเนศเนี่ย ท่านมาติดติดติดกันเลย3ปางนะคะนะอันนี้ธาตุไม้ธาตุไฟแล้วก็อันนี้ปางออกรบปางเสียงานะที่เอาไปเขียนคัมภีร์มหาภารตะที่ยิ่งใหญ่เนาะ
ครับ ครับผม
ทีนี้ก็อันนี้จะเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวกุเวรนะที่มีสมบัติมหาศาล
อืม
นะทีนี้ อันเนี้ยเป็นพื้นฐานที่ทุกคนทุกราศีได้เลยนะคะแต่3ใบก็จะเป็นแต่ละราศีของคุณเจาะจงเลยนะคะ
ครับ ครับผมเจาะจงราศี
คุณจะได้ไพ่ของปู่ยม ปู่พญายมเจ้าแห่งนรกนะคะ แล้วอันนี้จะเป็น เศียรพระราหู
พระราหูนะครับ
อันนี้เป็นเศียรพระแม่สุรสวดีอีกแล้ว
ครับ
ชาว
เดี๋ยวนะอาจารย์ขออนุญาตนิดนึงค่ะนิดนึงคือหมายถึงว่าราศีกันเนี่ยพระราหูย้ายเข้าด้วยไหมครับ
ใช่ใช่ก็เมื่ออาจารย์กำลังจะพูดว่า เมษอะย้ายออก
ครับ
แต่ว่ามีนกัน
ย้ายเข้า
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นประเด็นนิดนึงเหมือนชาวลัคนาราศีมีนน่ะบางคนเขาก็
ครับ
ทายว่าแบบว่า มันย่ำแย่มากนะคะ
ครับ
กันเนี่ยก็ไม่ได้ย่ำแย่มากเกินไปแต่ไพ่เนี้ยมันขึ้นมาคู่กันนี่คือคุณต้องระวังตัวนะ
ครับ
เพราะว่าบางทีดาวราหูเข้าเนี่ย ก็จะต้องมีการรับดาวบางคนก็แห่กันไปไหว้พระราหูเห็นไหมเต็มไปหมดทุกที่เลยเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าชาวกันบางคนที่ดูคลิปของอาจารย์เนี่ยได้ลองไหว้พระราหูหรือยังแต่ถ้าเกิดยังไม่ได้ไหว้ท่านนะก็ให้ไป
เห็นครับ
ใส่บาตรนะ
ครับ
ให้ไปใส่บาตรนะคะ ทีนี้วิธีใส่บาตรนะคะ ก็ให้คุณก็ใส่ข้าวปลาอาหารอะไรที่คุณอยากจะทำไป ใส่บาตรให้พระราหูเนี่ยแหละแต่ให้เพิ่มพวกเฉาก๊วยอย่างเงี้ย
ครับ ครับของดำ
อะไรที่เป็น ของดำนิดนึง
โอริโอไงอาจารย์
อะไรก็ได้อะไรเงี้ยคือเอาแก้เคล็ดตามความเชื่อที่เขาทำกันมานะแต่จริงแล้วอะไรก็ท่านก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
นะก็ทีนี้พอไปใส่เสร็จปุ๊บเราก็เอาบุญอันนั้นอ่ะให้พระราหูนะคะหรือว่าดาวพระราหูเนี่ย แล้วก็ขอบารมีท่านว่าแบบว่าการที่จะเข้ามาครั้งนี้อะไรเงี้ยก็ขอให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะให้ส่งผลดีแก่ชีวิต หรือว่าถ้าจะมีอะไรหนักเนี้ยก็ขอให้พกพาแต่แบบเบาลงหน่อยอะไรทำนองเนี้ย
อืม
แล้วแต่คุณจะอธิษฐานอะขอแต่สิ่งดีๆก็แล้วกันนะคะเพื่อความสบายใจและความเป็นมงคลแก่ชีวิตเรานะคะ
ครับ ครับ
นะ
เหมือนเปลี่ยนจากหนักเป็นเบาหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ทีนี้ ในเรื่องที่ต้องน่ากังวลนะชาวลัคนาราศีกันอะจะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตแบบ
ครับ
เยอะเหมือนกันเหมือนกับคนราศีอื่นนะคะอาจจะแบบว่าดวงลงนิดนึงอ่ะ อย่า แบบดวงลงไม่จนถึงไม่อยากจะใช้คำว่าดวงตกนะ
ครับ
ขอใช้คำว่าดวงมันลงละกันมันไม่รุ่งเรืองมันไม่อู้ฟู่เหมือนเดิม
ครับ
นะคะเพราะว่าไพ่สองใบเนี้ย มันออกมาพร้อมกันเลยนะคะนะ พอออกมาพร้อมกันเสร็จปุ๊บมันหมายถึงว่า จะเป็นวิบากกรรมเก่า ที่คุณจะต้องเผชิญหรือว่ารับหน้ากับมันแล้วก็ยอมรับมันนะคะนะ
ครับ
ชาวลัคนาราศีกันจะต้องสู้นะคะตอนนี้ห้ามย่อท้อห้ามถอยเพราะคุณได้เศียรพระแม่สุรัสวดีมาช่วยนะเขาเรียกว่ายังมีปัญญาทรัพย์ของชาวลัคนาราศีกันก็คือปัญญาคือสมองคือความฉลาด ความฉลาดความมีไหวพริบการแบบว่าเอาตัวรอดได้ในทุกๆสถานการณ์นะเพราะว่าคุณเป็นคนเก่งไงเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นคือตั้งสติอย่างเดียวนะคะตั้งสติแล้วกลางคืนพยายามสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติให้เยอะๆแล้วบุญอันนั้นมันก็จะมาหนุนนำทำให้ดวงคุณอะพยุงดวงคุณขึ้นมาได้นะคะนะรอดได้เพราะเศียรพระแม่สุรสวดีนี่แหละเพราะเป็นคนเก่งนะทุกสถานการณ์จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแต่สิ่งที่คุณควรระวังก็คือ หลักใหญ่ๆเลยคือเรื่องอุบัติเหตุ
ครับ
นะคะเรื่องอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะคะ ในบางเกณฑ์ชะตาเนี่ย ในบางคนนะอันนี้พูดในบางคนนะถ้าดวงลงแรงๆเนี่ยอาจจะมีเหตุให้ถึง เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจมีเหตุไม่ดีแก่ชีวิตอะ
ครับผม
เอางี้แล้วกันเนาะเราก็ไม่อยากจะ
มันไม่อยากจะพยากรณ์ให้รุนแรง
ไม่อยากจะใช้คำรุนแรงเดี๋ยวหาว่าอาจารย์ดราม่าอีกอะไรประมาณนี้พูดตรงเกินไป
ครับผม <chuckles> อาจารย์ไม่ได้แช่งนะ
ก็คือไพ่มันขึ้นมาแบบนี้เราก็อ่านตามนี้นะคะ
อืม ครับ เราก็ พยายามระวังตัวนั่นแหละตามที่อาจารย์บอก
ใช่ ให้เราระวังตัวแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องการเดินทาง
ครับ
ใครจะไปเที่ยวจะไปแบบว่าขึ้นเขาลงห้วยจะไปชมหมอกอะไรอย่างเงี้ยจะไปดอยอินทนนท์จะไปชมหมอกจะไปเขาค้อจะไปนู่นนี่นั่นเดินป่าขึ้นเขาลงห้วยช่วงนี้หยุดให้หมดเลยเพราะว่าไพ่ขึ้นแบบนี้มันไม่ดีมันจะมีเหตุอันตรายนะถึงกับการสูญเสียอะไรประมาณนี้นะคะนี่เตือนไว้นะ
ครับ
เดินทางไกลท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศอะไรคืองดเลยนะคะพยายามงดในช่วงจังหวะปี67นี้ก่อนไปให้มันน้อยหน่อยถ้าไปต้องให้มั่นใจว่าปลอดภัยที่สุดนะคะแล้วค่อยไปเนาะ แต่ชาวลัคนาราศีกันจะมีเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มีการเปลี่ยนแปลงอยู่กับที่ไม่ได้ นะคะ เนี่ย ดาวมันพาไปคืออยู่กับที่ไม่ได้ อาจจะมีเหตุได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ที่ทำกิน ที่ทำงานนะคะอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้อย่างเช่นบางคนอาจจะต้องซื้อบ้านใหม่นะอาจจะต้องได้โยกย้ายบ้านใหม่หรือว่าบางคนเช่าบ้านอยู่ตรงนี้โอ้มันไม่ดีแล้วแบบว่าเจอเพื่อนบ้านไม่ดีมีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องขายบ้านทิ้งอาจจะต้องเปลี่ยนบ้านอาจจะต้องไปหาบ้านเช่าใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงแบบเนี้ย ในชีวิตคุณในปี67มันอาจจะต้องได้เดินทางได้เปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะบางคนอาจจะแบบว่าที่ทำงานนี้มันไม่ดีแล้วที่ทำกินนี้ไม่ดีแล้วคือมีปัญหากับเจ้านายมีปัญหากับลูกน้องก็ไม่ดีก็เลยย้ายบริษัทใหม่เปลี่ยนจังหวัดที่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ของคุณเกิดขึ้นนะคะในปี67เพราะฉะนั้น ตั้งใจให้ดีตั้งจิตให้ดีพร้อมรับมือกับมันนะคะคือดูคลิปเนี่ยรู้ก่อน ก็ทำใจก่อนแล้วก็เตรียมหาทางแก้ไขนะคะค่อยๆขยับขยายไปนะคะแต่ในเขาเรียกว่าในเกณฑ์ของชาวกันเนี่ยจะต้องมีการเดินทางแต่การเดินทางนั้นมันถูกบล็อกโดยเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกับว่า มันเขาขีดเส้นให้เราแล้วว่าเราจะต้องไปแบบนี้ จะต้องเจอเหตุแบบนี้แบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครไปเข้าข่ายนี้คุณควรระวังนะคะควรระวังตัวให้ดีนะ จะเดินทางจะอะไรตรวจเช็ครถตรวจเช็คสภาพอากาศ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างคือทำให้รอบคอบแล้วค่อยไปนะคะส่วนเรื่องการแบบว่าโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานนั้นมันเป็นการเปลี่ยนแปลงตามโชคชะตาหรือเกณฑ์ชะตาที่ครั้งนี้จะต้องได้รับนะคะ1จากวิบากกรรมเก่า2จากบุญกรรมที่เราทำมาในอดีตชาติด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ในปัจจุบันด้วยส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็จากส่วนหนึ่งก็คือดาวที่มันเดินอยู่ณตอนนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นปี67ชาวลัคนาราศีกันจะต้องมีสติใช้ชีวิตอย่างมีสติให้สูงสุดเลย ออกบ้านคล้องพระซะอาราธนาศีลห้าแล้วก็ท่องศีลห้าตลอดทางตลอดเวลาที่เราขับรถนะคะให้จิตเรามีศีลสมาธินะแล้วก็ สวดคาถาแบบ อะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบว่าคาถามหาอุดคาถานู่นนี่นั่นน่ะที่จะแบบว่าปกป้องตัวเองได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองไปหากันดูนะคะ นอกนั้นเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยบางทีอาจจะมีเหตุนะคะก็ยังทำมาหากินได้อะไรได้นะคะแต่บางทีแบบว่า มันอาจจะมีเหตุในที่ทำงานทำให้เราอึดอัดอยากเปลี่ยนงานอยากเปลี่ยนที่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้ทั้งปีเลยนะมีความอึดอัด มีความคิดมากมีความกังวลเยอะนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะหลีกเลี่ยงพวกนี้ได้เนี่ย ก็ให้นั่งสมาธิเยอะๆแล้วแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งเป็นคนและในสิ่งที่ตามองไม่เห็น นะคะแล้วก็ทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางในให้ที่ทำงานให้เจ้านายนะคะมันก็จะทุเลาไปได้ถ้าการคนไหนที่ผ่านภายในปีนี้ไปได้นะคะก็จะเริ่มเบาลงและเหตุการณ์ที่มันวุ่นวายต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะเริ่มเบาลงเรื่อยๆนะคะแต่ถามว่าราหูมันอยู่นานไหมก็อยู่แบบประมาณปีครึ่งอ่ะก็นานอยู่นะคะสำหรับคนที่แบบเจอปัญหามันก็ รู้สึกว่านานแล้วก็ย่ำแย่อะไรเงี้ยปีครึ่งหรือว่าอาจจะปี8 เดือนหรืออะไรทำนองนี้นะคะก็พยายามทำบุญเยอะๆก็แล้วกันนะ ทำบุญให้เยอะแล้วก็อะไรที่ไม่ควรทำก็หลีกเลี่ยงนะคะเรื่องเงินก็ระวังเรื่องแบบรั่วไหลละกันเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือว่ามีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้เงินก้อนออกไปบางทีมีเข้ามาเยอะ แต่ว่าด้วยเกณฑ์ชะตาจะต้องทำให้เราเสียเงินออกไป นะคะก็พยายามไปเก็บเป็นทองก็ได้พยายามไปเก็บแบบหาวิธีเก็บลืม
อืม หาวิธีเก็บอ่า
แบบว่าสมุดบัญชีไม่ต้องมี ATM ไม่ต้องมีแอปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันซุกซุกซุกไว้ตรงไหนก็ได้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องแก้เคล็ดไง
ครับ
นะคะอย่างเงี้ยต้องแก้เคล็ดด้วยตัวของเราเองเราต้องรู้ว่านิสัยเราอ่ะเป็นยังไงสมมตินิสัยเราแบบว่า เป็นแบบเสือโอนไวอะไรเงี้ยเราก็ไม่ควรที่จะมีแอปแล้วทีเนี้ยเพราะมันจะดูดออกไปหมดเลยนะ
อืม เพราะมันไปง่ายมากเลยอาจารย์
ใช่ใช่มันจะไปง่ายเลยเพราะมีราหูอยู่ยิ่งหนักเลยถ้าช่วงราหูตัวไหนเป็นปีไปจังหวะเป็นราหูค้นทรัพย์อีกนะหู
ครับ
งามไส้เลยล่ะตอนนั้นน่ะหมดแน่เลยอ่ะเพราะฉะนั้น กันต้องระวังนะอันนี้คือ มันมีความโชคดีที่คุณได้เศียรพระพิฆเนศมาไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีเลยทั้งปีไม่ใช่มีความโชคดีอยู่นะคะแต่ความโชคดีของคุณอาจจะเกิดจากโชคลาภจากการเสี่ยงก็ได้ทำให้คุณหมดหนี้หมดสินแบบนี้นะคะนะหรือว่างานสำเร็จนะชนะศัตรูงานสำเร็จแล้วก็ได้เงินได้ทองเป็นค่าตอบแทนมาที่มากอยู่พอมาเลี้ยงครอบครัวพอใช้หนี้ได้นะคะแต่ในส่วนที่ดาวมันเดินแบบนี้คุณก็ต้องระวัง
ครับ
ที่อาจารย์ทำคลิปให้ดูเนี่ยก็คือว่า อยากจะบอกให้ระวังนะคะแค่นั้นเองนะส่วนความโชคดีอ่ะมันมีอยู่มันไม่ใช่ว่าใครเปิดมาจะโชคร้ายทั้งหมดหรอกแต่อันนี้ต้องเตือนเยอะหน่อยเพราะว่าไพ่เศียรมันขึ้นคู่กันแบบนี้ นะคะแล้วคุณได้เศียรพระแม่สุรัสวดี ที่จะมีโชคมีชัยขึ้นมาก็เพราะความฉลาดของตัวเองนี่แหละ นะคะก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงชาวลัคนาราศีกันย์ขอให้รอดพ้นกันละกันนะคะขอให้แบบว่ามีโชคลาภฟุกๆเข้ามานะคะดูแลครอบครัวได้แล้วก็
อืม
อย่าให้เป็นเหมือนคำทำนายที่อาจารย์พูดเลย
ครับ
ไม่อยากให้เป็น
เพราะว่ารู้ก่อนแล้วเราก็สามารถระวังตัวได้นี่ครับอาจารย์
ใช่ใช่คือการดูดวงอ่ะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่อนำทางเรารู้ก่อนเราก็รีบไปปรับแก้ในสิ่งที่ นักพยากรณ์เขาทำนาย
ครับ
นะอย่าให้ปล่อยให้เป็นไปตามชะตาที่มันต้องเป็น
ชะตาที่ต้องเป็น
อย่าปล่อยให้มันเป็นตามดาวที่มันเดิน
ครับ
เราสามารถพลิกมันได้แต่โอเคอาจจะแบบพลิกไม่ได้ 100% หรอก โดนแบบแค่ครึ่งหนึ่งก็ยังดีไง
แต่ว่าตอนนี้อาจารย์ก็จะมีแจกวัตถุมงคล
อ่า อ่า
ให้2ท่านนะครับ
ในคลิป
ในคลิปนะครับคลิปละ2รางวัลราศีละ2รางวัลนะครับโดยกิจกรรมนะครับก็แค่บอกว่าร้านอาหารญี่ปุ่นของอาจารย์นะครับชื่ออะไรตั้งอยู่ที่ไหนซอยอะไรนะครับผมสำหรับท่านที่ตอบถูกใต้คอมเมนต์นะครับเราก็จะนำชื่อของท่านนะครับมาสุ่มจับฉลากและทีนี้เราก็จะได้วัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลที่อาจารย์เก็บเก่าแก่มาเองหรือว่าไปตามวัด
อืม
หรือว่าเป็นวัตถุมงคลที่มาจากครูบาอาจารย์แบบนี้ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของท่านด้วยเพราะเราจะให้ท่านส่งวันเดือนปีเกิดมานะครับในการเลือกวัตถุมงคลให้ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ก็เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไหมอาจารย์
ใช่ใช่เดี๋ยวราศีต่อไปรออยู่
ครับผม โอเคได้ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณให้ด้วยนะครับกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกดไว้ได้เลยครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ